สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุง Investor นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ใช้งานตัว Metamask นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะยกตัวอย่างการใช้งานผ่านแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งการลงแล้วก็การตั้งค่าต่างๆ จะเหมือนกันกับการใช้ผ่านมือถือเลยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ เบื้องต้นนะครับเราจะต้องทำการโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Metamask มาก่อนนะครับ ผ่าน store ของแต่ละค่ายเลยนะครับ ก็เมื่อโหลดมาแล้วนะครับเราก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ กดเข้าไปที่ Metamask นะครับกด Get Start เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เคยมี Seed Phrase หรือว่ามีบัญชีของ Metamask อยู่แล้วก็สามารถที่จะ Import โดยการเลือกอันบนได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำการลงทะเบียนใหม่สำหรับมือใหม่เลยนะครับ ก็กดอันที่ 3 Create a new wallet นะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ระบบจะให้เราสร้างตัว password นะครับ วันนี้ผมก็จะใส่ password มั่วๆไปก่อนนะครับ อันนี้ผมจะทำการลงทะเบียนให้ดูเฉยๆนะครับ บัญชีนี้ผมไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ เสร็จแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ กด understand นะครับ อันนี้ระบบมันจะให้เรา Touch ID ด้วยผมไม่ใช้นะครับ ผมปิด ก็ create password ครับ เสร็จแล้วมาหน้านี้นะครับ กด start เลย อันนี้ก็กด start นะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเตือนนะครับ ว่าเรื่องของความปลอดภัยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ไม่ว่าก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านที่ค่อนข้างจะต้องแน่นหนานะครับ แล้วก็การจด seed phrase นะครับลงในกระดาษนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยที่จะต้องเป็นการเก็บในลักษณะของดิจิทัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปแคปหน้าจอต่างๆนะครับ แนะนำให้จดใส่กระดาษเท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ กด start เลยครับก่อนที่จะไปหน้า seed phrase เราจะต้องมายืนยันรหัสผ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Confirm ครับผมหน้านี้เรากด view เลยนะครับ จะมีตัว seed phrase ขึ้นมาให้เรา 12 คำนะครับ อันนี้จดใส่กระดาษนะครับ ย้ำเลยนะครับเมื่อเราจดครบ 12 คำแล้วกด continue นะครับจะเห็นว่าหน้านี้นะครับ ระบบมันจะให้เรา confirm คำ 12 คำเมื่อกี้นะครับ โดยเรียงลำดับให้เหมือนกับหน้าเมื่อกี้เลยนะครับ หลังจากที่เราจดไว้แล้ว เราก็เรียงคำให้มันครบ 12 คำเลยนะครับเมื่อใส่ครบทั้ง 12 คำนะครับ ก็กด complete backup เลยระบบก็แสดงความยินดีนะครับ กด done แล้วก็กด I agree นะครับ กด no thank ครับ หน้านี้เป็นการโฆษณานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้กระเป๋าเราถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนประกอบของข้อมูลในกระเป๋าเรานี้นะครับ ด้านบนสุดจะเขียนว่า wallet ตามด้วยบรรทัดที่ 2 จะเป็น chain ของกระเป๋านะครับ ตอนนี้จะ default เป็น Ethereum นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น account ที่เท่าไหร่ ถัดมาก็จะเป็นเลขบัญชีของเรา แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเหรียญต่างๆ ที่เรามีอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราเพิ่งสร้างใช่ไหมครับ เรายังไม่มีเงินในกระเป๋าใบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนการสร้าง wallet ก็จบแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของการเพิ่ม chain นะครับเข้าไปในกระเป๋าของเรา จะเห็นได้ว่าตอนนี้ chain เป็น Ethereum วิธีการดูว่าตอนนี้อยู่ chain ไหนนะครับ กดที่คำว่า wallet ด้านบนสุดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้จะมีเครื่องหมายถูกอยู่ที่ Ethereum Main Network ก็คือ chain ของ Ethereum นั่นเองสำหรับหลายคนก็ใช้ตัว Binance อยู่นะครับ แล้วก็เลื่อนหา ปรากฏว่าสร้างมาใหม่จะยังไม่มี chain ของตัว Binance นะครับ เราจะต้องมาสร้างใหม่ โดยวิธีการสร้างนะครับ หรือว่าเพิ่มตัว Network ของ chain อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Binance เป็น Polygon Matic นะครับ หรือจะอื่นนะครับ สามารถจะใช้ขั้นตอนเดียวกันนี้ได้เลยนะครับ โดยกดที่ปุ่มขีด 3 ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ กดมา 1 ครั้ง เลือกไปที่ Setting ครับ ตามมาด้วย Network นะครับ แล้วก็กด Add Network ได้เลย อันนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องเอามาใส่นะครับ มีอยู่ 4-5 ส่วนนะครับ ก็ขั้นตอนการนำเข้าก็หาใน Google ได้เลยครับ อันนี้ผมเปิดใน Google ไว้แล้วนะพิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะครับ อย่างผมต้องการจะเพิ่ม chain ของ Binance นะครับ ก็พิมพ์ BSC Chain Network ก็เลือกอันบนเลย เป็นจะทำโดยAcademy ของ Binance นะครับ นี่เลื่อนออกมาข้างล่าง นี่ครับ จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นว่ามี 2 ส่วนนะครับ Mainnet กับ Testnet ให้เราใช้ตัว Mainnet นะครับ แล้วก็มีอยู่ 5 บรรทัด 5 บรรทัดเนี่ยที่เราจะต้องเอาไปใส่ในกล่องเมื่อกี้ของตัว Metamask นะครับ ก็กดคัดลอกไปวางได้เลยนะครับ อ่ะ Metamask จะมีเรื่องของความปลอดภัยนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกจากแอปผมไม่แน่ใจนะครับว่ากี่วินาทีหรือกี่ใช้เวลานานขนาดไหน มันจะ log out ให้เราเลย อันนี้เราจะต้องมาใส่รหัสผ่านเข้าไปใหม่นะครับ กด Network มาอีกทีหนึ่ง กด Add นะครับบนสุดที่ก็เรียบร้อยกด Add เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้จะมีเหรียญ BNB โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราอยู่ใน chain ของ BSC วิธีการตรวจเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ด้านบนที่เขียนว่า wallet กด 1 ครั้งครับจะมี Ethereum แล้วก็อื่นๆ แต่ว่าของตอนนี้เครื่องหมายถูกจะอยู่ที่ Smart Chain ซึ่งก็คือ chain ของ BSC นะครับ กด close ครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการ สร้างกระเป๋าใน Metamask นะครับผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับแล้วก็อันที่ 2 ที่เราทำกันก็คือเรื่องของการเพิ่ม chain นะครับ ต่างๆนะครับวิธีการเพิ่มก็เพิ่มไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมานำเสนอแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆในการเพิ่มเหรียญนะครับหรือว่า add token เข้าไปนะครับว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับก็รอติดตามกันได้เลยเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ